ไฮโซหมื่นล้านเปิดตัวนางเอกหน้าเด็กตอกย้ำข่าวลือคู่จริง 100% เรียกได้ว่าหลายคนจับตามองค์ความสัมพันธ์นางเอกสาวร้อยล้าน มินนี่พันธิราพิพิทยากร นางเอกจากภาพยนตร์เรื่อง แสงกระสือ กับไฮโซกี้ อดีตแฟนเก่าของนักแสดงสาว ฝนสนันทฉัตร ธนภัทรพิสาร หลังหลายคนจับโป๊ภาพของทั้งคู่ในสถานที่ที่เดียวกัน แต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดตัวแต่อย่างใด รวมถึงเมื่อไม่นานมานี้ มากกี้ราศีปล่อยโป๊ภาพนางเอกดังกับไฮโซแฟนเก่านักแสดงสาว หลังได้ไปร่วมดินเนอร์ด้วยกันที่บ้าน โดยทางด้าน มากกี้ราศีโพสต์รูปภาพ มินนี่ พันธิราไฮโซกี้ งานนี้ต้องบอกเลยว่าชัดเจนในความสัมพันธ์กันแล้ว ล่าสุด ไฮโซกี้ เปิดตัวนางเอกดังร้อยล้าน มินนี่พันธิรา กลางไอจีหลังได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับ มินนี่พันธิรา โอบกอดกันหลังนางเอกสาว มินนี่พันธิรา ได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับไฮโซกี้ หลังแข่งรถได้ที่ 3 ในงานบางแสนแกรนด์ปรี 2023